สำหรับเมนูการสร้างเครื่องบันทึกเวลาค่ะ ให้เราเข้าไปที่เมนูเครื่องสแกนค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะ หรือว่าเมนูเครื่องบันทึกเวลาตรงด้านล่างตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ กดคลิกเข้าไปนะคะ จะเจอหน้าต่างให้เราสร้างเครื่องบันทึกเวลานะคะ เพื่อเอาไว้ใช้ดึงข้อมูล ดาวน์โหลด อัปโหลด จากโปรแกรมไปเครื่องสแกน หรือจากเครื่องสแกนมาที่โปรแกรมนะคะ ให้เรากดไปที่ เอฟ สอง หรือว่ากดเพิ่มได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วข้อมูลที่เราต้องเอามาใส่ก็คือหมายเลขเครื่องนะคะ รุ่นของเครื่องสแกน ไอ พี address เครื่องสแกนค่ะ แล้วก็หมายเลขพอร์ต ซึ่งค่าเหล่านี้เราสามารถตรวจสอบได้ที่เครื่องสแกนนะคะ ที่หน้าเครื่องสแกนในเมนูตั้งค่านะคะ ไปตรวจสอบดูว่าในหน้าเครื่องสแกนเราใส่ระบุข้อมูลเป็นอะไร ก็เอาข้อมูลเหล่านั้นมาใส่ที่โปรแกรมให้มันตรงกันนะคะ อย่างของเครื่องนี้จะเป็นหมายเลขเครื่องหนึ่งก็ใส่หนึ่งไปนะคะ ส่วนชื่อเครื่อง ใส่ตามความเข้าใจของเราได้เลยค่ะ ตึก A ตึก B ตึกหน้าตึกหลังแล้วแต่ได้เลย ส่วนรุ่นเครื่องสแกนเลือกตามการใช้งานจริงค่ะ เราใช้งานเป็นรุ่นไหนก็เลือกเป็นรุ่นนั้น อย่างตัวนี้จะเป็น ซี เอ็ม ไอ เอฟ หกหก เอส นะคะ ไอ พี address เช่นเดียวกันค่ะ หน้าเครื่องสแกนระบุเป็นอะไรก็ระบุให้ตรงกันค่ะ พอร์ตเช่นเดียวกันค่ะ ระบุให้ตรงกันค่ะ ส่วนดึงเวลาการบันทึกตามเวลาที่ตั้งไว้ ดึงเวลาการบันทึกแบบแมนนวล ดึงเวลาการบันทึกทันที ข้อมูลตรงนี้เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะคะ ตามการใช้งานจริงที่เราต้องการได้เลย แต่ default ของโปรแกรมก็คือเบื้องต้นจะตั้งไว้เป็นดึงเวลาการบันทึกทันทีนะคะ เสร็จแล้วกด เอฟ เก้า หรือว่าบันทึกค่ะ สังเกตจะมีเครื่องบันทึกเวลาเมื่อสักครู่ที่เราสร้างโชว์อยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ ส่วนในกรณีที่เรามีเครื่องหลายเครื่องอาจจะมี สาม เครื่อง หรือ สี่ห้า เครื่องเพิ่มเติมเข้ามา เราก็มาสามารถเพิ่มตรงนี้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำขั้นตอนเหมือนเดิมเลยก็คือใส่หมายเลขเครื่องเข้าไป แต่หมายเลขเครื่องจะซ้ำไม่ได้นะคะ มีหนึ่งแล้วจะใส่หนึ่งอีกไม่ได้ ก็ต้องรันเป็น สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนชื่อเครื่องก็ตามสะดวกนะคะ รุ่นใช้เป็นอะไรก็ระบุตามจริงค่ะ ใช้เป็นรุ่นเดิมก็ระบุรุ่นเดิมไป ส่วน ไอ พี address เช่นเดียวกัน ไอ พี address ก็จะใช้ซ้ำไม่ได้นะคะ เคยใช้ ไอ พี address นี้กับเครื่องสแกนอีกเครื่องหนึ่งแล้วจะมาใช้ซ้ำกับอีกเครื่องหนึ่งไม่ได้นะคะ ส่วนหมายเลขพอร์ตก็เช่นเดียวกันกรอกตามจริงได้เลย ตรวจสอบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยก็กด เอฟ เก้า บันทึกค่ะ สังเกตก็จะมีเครื่องเพิ่มเข้ามานะคะ มีเครื่องกี่เครื่องก็ทำเพิ่มไปแบบนี้เรื่อยๆได้เลยค่ะ ส่วนในกรณีที่เราอาจจะมีเครื่องตอนแรกอยู่ สามสี่ เครื่อง แล้วถึงเวลาใช้งานจริงอาจจะใช้อยู่แค่เครื่องเดียว เครื่องที่เหลืออาจจะพังหรือไม่ได้ใช้งานแล้ว เราก็สามารถมาลบข้อมูลเครื่องต่างๆที่เราได้เคยทำการสร้างไว้ที่หน้านี้ได้นะคะ ลบออกเพื่อจะให้ไม่รกนะคะ ก็เลือกเครื่องที่เราต้องการได้เลย แล้วก็เลือก เอฟ สี่ หรือว่าลบได้เลยค่ะ แล้วก็ yes นะคะ สังเกตว่าก็จะลบไปเรียบร้อย ก็จะเหลือเครื่องที่ใช้งานจริงเท่านั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลองทดสอบการเชื่อมต่อเครื่องที่เราสร้างดูนะคะ ว่ามันสามารถลิงก์เข้าหาโปรแกรมกับตัวเครื่องสแกนหากันได้เจอจริงไหม ก็ไปที่เมนูเชื่อมต่อด้านล่างตรงนี้ค่ะ ถ้าเชื่อมต่อได้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีเมนูตัดการเชื่อมต่อ เมนูปิดเครื่อง แล้วก็เมนูด้านขวามือ ดาวน์โหลด อัปโหลด ฟังก์ชันเครื่องบันทึกเวลาแบบนี้ขึ้นมาให้ นั่นหมายความว่าโปรแกรมกับเครื่องสามารถลิงก์หากันเจออ่านข้อมูล ดาวน์โหลด อัปโหลด ทำรายการต่างๆเหล่านี้ได้ปกติเรียบร้อย เราก็จะมาดูในส่วนของข้อมูลดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของข้อมูลดาวน์โหลดก็จะมีของสอบถามข้อมูล ดาวน์โหลดผู้ใช้ ดาวน์โหลดชื่อผู้ใช้นะคะ สอบถามข้อมูลก็คือการสอบถาม ไอ ดี ลายนิ้วมือ รหัสบัตรตรงหน้าเครื่องสแกนที่เราได้เก็บก่อนหน้านี้ค่ะ จะแสดงให้เห็นว่าข้อมูล ไอ ดี ทั้งหมดเรามี ไอ ดี กี่ ไอ ดี ไอ ดี อะไรบ้าง มีพนักงานกี่คนตรงนี้ค่ะ อย่างนี้ก็จะโชว์ให้เห็นว่ามีทั้งหมด เก้า ไอ ดี นะคะ เราต้องการจะดูข้อมูลเป็นแค่บางคน ก็ติ๊กแค่บางคน หรือต้องการดูทั้งหมด เลือกทั้งหมด ก็กดเลือกทั้งหมดไป เราก็มาสอบถามดาวน์โหลดผู้ใช้ ก็คือดึงข้อมูลทั้ง เก้า คนนี้มาไว้ที่โปรแกรม ตรงนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดมาไว้ที่โปรแกรมเรียบร้อยนะคะ ส่วนต้องการดาวน์โหลดข้อมูลชื่อ ในกรณีที่เรามีการเก็บข้อมูล ไอ ดี แล้วก็ข้อมูลชื่อที่หน้าเครื่องสแกนไปแล้วด้วย เราก็ดาวน์โหลดมาได้เลยเช่นเดียวกัน ก็ดาวน์โหลดข้อมูลชื่อได้เลยค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเมนูต่อไปก็จะเป็นเมนูสอบถามการบันทึกเวลา สอบถามการบันทึกเวลาตรงนี้ก็คือเป็นการสอบถาม log เวลาการสแกนเข้าสแกนออกที่หน้าเครื่องที่พนักงานสแกนกันนะคะ เราต้องการจะตรวจสอบในช่วงเวลาไหน เราก็ระบุช่วงเวลาที่เราอยากจะดูได้เลย อย่างนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งทับสิบ สองศูนย์หนึ่งแปดนะคะ ถึง สามสิบเอ็ดทับสิบ สองศูนย์หนึ่งแปด เราจะดูแค่เดือนเดียวเท่านี้เราก็กดไปตกลงนะคะ ตัวโปรแกรมก็จะดึงมาให้นะคะว่าที่เครื่องสแกนเรามี log เวลาตั้งแต่ช่วงระยะเวลาที่เราตรวจสอบไปวันไหนบ้างนะคะ ก็จะดึงมาให้หมดเลย ส่วนดาวน์โหลดข้อมูลบันทึกเวลาใหม่ อันนี้เอาไว้ใช้ในกรณีที่ดึงเฉพาะข้อมูลใหม่ที่เรายังไม่มีการดึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากดไปปุ๊บ อ่ะ มีข้อมูลใหม่มา มันก็จะโชว์มาให้เห็นว่ามี log เวลาใครสแกนอะไรบ้างช่วงเวลาใหม่ที่เรายังไม่เคยดึงอะค่ะ แต่อันนี้มีการดึงแล้วนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันที่หน้าเครื่องสแกนยังไม่มีการสแกน log ใหม่เข้ามา มันก็จะขึ้นว่าไม่มีข้อมูลการบันทึกเวลาใหม่ นั่นหมายความว่าข้อมูลที่เราสอบถามดึงมาทั้งหมดก่อนหน้านี้ มันถึงณปัจจุบันแล้วเรียบร้อย ส่วนดาวน์โหลดบันทึกเวลาทั้งหมด อันนี้เป็นการดึงข้อมูลทั้งหมดที่มีในเครื่อง ตั้งแต่เริ่มการใช้งานมา จะไม่ยึดติดเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เราต้องการตรวจสอบนะคะ จะดึงตั้งแต่เราใช้งานมาปี สองพันสิบหก ปี สองพันสิบเจ็ด ถ้า log มีถึงช่วงเวลานั้น มันก็จะดึงมาทั้งหมดเลย อันนี้อย่างดูอันนี้ก็ได้นะคะ เราเลือกเป็นวันที่ หนึ่งทับสิบ สองศูนย์หนึ่งแปด นะคะ แต่จริงๆมันจะไม่ได้ยึดช่วงเวลาอย่างที่บอกนะคะ มันจะดึงทั้งหมด เราลองกดตกลงดูนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าจะดึงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เลย ไม่ได้ใช่เป็นวันที่ หนึ่งทับสิบ สองศูนย์หนึ่งแปด อย่างที่หน้าต่างเมื่อสักครู่แจ้งไว้ เพราะว่ามันเป็นการดึงทั้งหมด ก็คือดึงทุกช่วงเวลาที่มีในเครื่องสแกนมาให้หมดนะคะ ส่วนเมนูถัดไปจะเป็นเมนูอัปโหลดค่ะ เมนูอัปโหลดตรงนี้เราเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราต้องการจะอัปโหลดข้อมูลจากโปรแกรมไปเครื่องสแกนนะคะ เช่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขชื่ออะไรแบบนี้ค่ะ ข้อมูลของพนักงานในโปรแกรมแล้วเราต้องการจะอัปโหลดไปที่เครื่องสแกน เราก็ทำเมนูผ่านตรงนี้ได้เลย ก็จะมีการเลือกอัปโหลดเป็นเฉพาะรายการบุคคลที่เราเลือก หรือว่าอัปโหลดทุกรายการแบบนี้ค่ะ กดอัปโหลดไปได้เลยนะคะ หรืออัปโหลดแก้ไขบัตรเพิ่มเติมบัตรใบเก่าหาย แอดบัตรจากโปรแกรมแล้วก็อัปโหลดไปที่เครื่องสแกนได้ เช่นเดียวกัน ไม่ต้องไปทำที่หน้าเครื่องสแกนก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนฟังก์ชันเครื่องบันทึกเวลา ตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราต้องการแก้ไขเครื่องบันทึกเวลาวันที่เวลาอาจจะเพี้ยนอาจจะผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่เราอยากจะแก้ไขอะค่ะ ก็คือเราก็อ่านค่าตรงนี้ไปก่อนนะคะ อ่านค่าว่าค่ามันเป็นเวลาอะไร อย่างอันนี้ค่าเป็น สามสิบหก แต่คอมพิวเตอร์เป็น สามสิบห้า ใช่ไหมคะ อ่า สามสิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากจะแก้ไข เราก็กดแก้ไข แล้วเราก็กดส่งค่าได้เลย มันก็จะจำค่าของข้อมูลเวลาหน้าคอมพิวเตอร์ที่เราส่งไป อัปเดตให้เป็นปัจจุบันตามที่เราส่งไปเมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นการโชว์ข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบันทึกเวลาเครื่องนั้นๆที่เราใช้งานอยู่ ที่เราเชื่อมต่ออยู่อะค่ะ ว่าณปัจจุบันคุณสมบัติของเครื่องตอนนี้ในเครื่องมีการเก็บข้อมูลไปเท่าไหร่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลผู้ใช้ ไอ ดี ลายนิ้วมือ รหัสบัตรใบหน้า รวมถึง log เวลาการสแกนเข้าสแกนออก จะโชว์ให้เห็นทั้งหมดค่ะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันจะแสดงให้เราทราบว่าคุณสมบัติของเครื่องเรารองรับได้เท่าไหร่ เราสามารถใช้งานได้อีกเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนเมนูลบข้อมูลในเครื่องบันทึกเวลา ก็คือเป็นเมนูของลบข้อมูลการบันทึกเวลาทั้งหมด หมายความว่าลบ log เวลาการสแกนเข้าสแกนออกของพนักงานที่สแกนสแกนกันหน้าเครื่องออกทั้งหมด ล้างออกทั้งหมดก็คือลบเป็นศูนย์เลยนะคะ จะลบเป็นบางช่วงเวลาไม่ได้นะคะ ก็คือเวลาล้างมันก็จะล้างเป็นศูนย์เลย อย่างของเราจะมี log เวลาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าเรากดเลือกตรงนี้มันก็จะลบออกหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำการลบ log เวลาเครื่องมันอาจจะเต็มแล้วเราต้องลบออกอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราทำการดึง log มาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาลบออก ส่วนลบข้อมูลผู้ใช้โดยการระบุเลขที่ใช้ในกรณีที่มีพนักงานบางคนออกไปแล้วลาออกหรืออะไรก็แล้วแต่ คนคนนั้นไม่ได้ทำงานแล้ว แล้วเราต้องการจะลบ ไอ ดี นั้นๆออก ก็ให้มาเลือกที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ระบุ ไอ ดี ที่เราต้องการจะลบออก อย่างในกอเป็น ไอ ดี หนึ่ง เขาออกไปแล้ว เราอยากจะลบเขาออก เราก็กดมาที่เมนูนี้ แล้วก็เลือก ไอ ดี หนึ่ง ที่เป็นในกอเนี่ยค่ะ แล้วก็กดลบตรงนี้ส่งออกไป หน้าเครื่องสแกนก็จะไม่มีข้อมูลของคนคนนี้อยู่แล้ว ก็เหมือนกลายเป็นว่าคนคนนี้จะมาสแกนหรือเข้าตึกหรือทำอะไรในเครื่องไม่ได้แล้ว เพราะว่าจะไม่มีลายนิ้วมือของเขาแล้วแบบนี้นะคะ ส่วนลบข้อมูลผู้ใช้ทั้งหมดเป็นการลบข้อมูลของผู้ใช้ทั้งหมดที่มีในเครื่องสแกน อย่างเรามีจำนวน ไอ ดี ทั้งหมด เก้า รายการ ถ้าเราเลือกลบข้อมูลผู้ใช้ทั้งหมด เก้า คนนี้ก็จะหายไปหมดเลยนะคะ ส่วนลบข้อมูลสิทธิ์ทั้งหมดใช้ในกรณีที่เราเข้าหน้าเครื่องสแกนไม่ได้ อาจจะติดสิทธิ์แอดมิน แอดมินคนเดิมอาจจะออกหรือป่วยหรือมาไม่ได้ เราทำรายการที่หน้าเครื่องสแกนไม่ได้เลย แต่สามารถเชื่อมต่อเครื่องสแกนกับโปรแกรมได้ ก็ให้มาที่โปรแกรมแล้วก็ทำการเชื่อมต่อ เสร็จแล้วก็ไปที่เมนูนี้นะคะ ลบสิทธิ์ทั้งหมด คือลบสิทธิ์แอดมินออกก่อน เพื่อให้เราสามารถเข้าหน้าเครื่องสแกนได้ปกติ ทำรายการต่างๆได้ก่อน จากนั้นเราก็ค่อยมาตั้งสิทธิ์แอดมินเพิ่มเข้าไปใหม่ทีหลังได้ค่ะ ส่วนลบรายการทุกประเภทข้อมูลที่มีอยู่ในเครื่อง ก็คือเป็นเหมือนการล้างข้อมูลของเครื่องสแกนที่มีอยู่ทั้งหมดทุกรายการนะคะ เป็นเหมือนการคืนค่าโรงงานปกติไปอะค่ะ เมนูทั้งหมดของหน้าเครื่องสแกนในการทำรายการก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ